สวัสดีครับวันนี้SAHARUAMYAและอุปกรณ์แพทย์นะครับวันนี้มีความยินดีมากเลยนะครับที่จะมาแนะนำเตียงผู้ป่วยสามไกรราวปีกนกนะครับสวยงามมากอย่างที่เห็นเลยนะครับตัวเตียงทำจากวัสดุอย่างดีนะแล้วก็เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลอ่อนนะมันจะให้ความรู้สึกละมุนอ่ะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะที่แบ่งเป็นสี่ตอนนะครับสวยงามตัวโครงสร้างเนี่ยเป็นเหล็ก เคลือบสีอย่างดีเลยนะครับหนามาก แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวราวปีกนกเนี่ยมันก็สวยงามเหมือนกับเตียงในโรงพยาบาลเอกชนเลยนะครับการใช้งานก็ง่ายนะเนี่ยเราสามารถกดปุ่มนี้นะครับดึงขึ้นมาเนี่ยแล้วปล่อยไปเลยนะครับเป็นแบบโชคนะครับง่ายๆเลย นี่อย่างนี้นะครับ สวยงามมากคนไข้สามารถ ขึ้นลงได้สะดวกด้วยนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้ตามต้องการเลย นอกจากจะปรับหัวท้ายแล้วนะครับ เนี่ยการปรับสูงต่ำก็ทำได้ง่ายด้วย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นให้ดูนะวิธีการยกขึ้นยกง่ายๆแค่นี้ครับจับขึ้นมา นี่นะครับง่ายมาก นะครับมีความปลอดภัยสูงนะครับ ลักษณะคือกันตกได้ดี ผู้ป่วยที่ชอบดิ้นนะครับ กลัวตกเตียงเนี่ยรุ่นนี้เอาอยู่นะรุ่นนี้เอาอยู่นะครับ วิธีการปรับนะครับง่ายๆแค่นี้เอง นี่ครับ อันนี้จะเป็นการปรับ ศีรษะนะครับ สังเกตดูนะราวกันตกก็จะขึ้นตามมาด้วยนะครับ ราวกันตกก็จะขึ้นตามมาด้วยเลย ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับที่เท้านะครับเท้า นี่จุดเด่นของเขานะครับจุดเด่นของเขาก็คือการปรับสูงต่ำนะครับมันใช้แรงน้อยนะครับเนี่ยใช้แรงน้อยมาก สังเกตนะผมแทบไม่ได้ออกแรงเลยเนี่ยหมุนแค่นี้เขาก็ขึ้นแล้วนะครับ แค่นี้เขาก็ขึ้นละขึ้นตามเราเลย ใช้แรงน้อยมากครับผู้สูงอายุดูแลกันเองใช้ได้นะ ตัวนี้นะครับปรับสูงต่ำได้เดี๋ยวจะลองดูนะว่าสูงสุดได้เท่าไหร่ นะครับสูงไปเลยครับ โอ้สูงได้เยอะมาก หมดแล้วนะครับหมดแล้ว เราจะวัดความสูงกัน เดี๋ยวผมอัพลงก่อน ความสูงนะครับจากพื้นนะครับที่ปรับสูงที่สุด อยู่ที่ประมาณนะ ประมาณแปดสิบแปดนะ ประมาณแปดสิบแปด รวมเบาะนะเกือบเก้าสิบนะครับ อืม แปดสิบแปดเกือบเก้าสิบเซนนะครับ เราเรามาดูปรับต่ำสุดนะครับปรับต่ำสุด คือบางทีลูกค้าอยากจะได้แบบ อยากรู้ว่า คนไข้จะห้อยขาได้ไหมใช่ไหมครับเนี่ยเราจะทำให้ดู ปรับต่ำสุดเลย ได้ละ ชิดพื้นละนี่ครับ ประมาณไม่ถึงหกสิบเซนนะครับต่ำกว่าหกสิบเซนด้วยครับ ประมาณห้าสิบเก้านะห้าสิบเก้าเซน ซึ่งก็เหมาะนะครับ คนไข้ตัวตัวเล็กก็สามารถนั่งห้อยขาได้นะครับสามารถกายภาพได้ ตัวล้อเขาก็มีระบบล็อกล้อสี่ล้อเลยสวยงามมากนะครับรุ่นนี้ เหมาะกับการใช้งานนะครับใครที่มีงบประมาณมากขึ้นมาหน่อยนะครับก็อยากจะแนะนำเตียงรุ่นนี้เลยนะครับ สนใจจะดูของจริงก็แวะชมที่ร้านSAHARUAMYAได้ครับยินดีให้บริการครับ